ผมแกะกล่องเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ กลัวแกะไม่ถูกนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมารีวิวบอนสีชายชลนะครับเพื่อนๆครับก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรยุคใหม่นะครับผมวันนี้ผมก็ได้สั่งบอนสีชายชลจากพี่กรมนะครับผมหรือว่าช่องนายกรม Channel นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับว่าบอนสีของผมจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมซื้อมาก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับเพื่อนๆครับครับผมก็สั่งมาเมื่อวานนี้นะครับผมวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับส่งมาประมาณตอน ห้าโมงเช้านะครับผมตอนนี้ก็อยู่ถึงประมาณห้าโมงเช้านะครับผมแค่วันเดียวนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมว่าบอนสีชายชลของเราจะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับนี่ก็จะเป็นกล่องพัสดุนะครับผมที่พี่กลุ่มส่งมาให้นะครับก็จะเป็นชายชลนะครับผมที่อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าชายชลที่พี่กรมส่งมาให้นะครับผมจะสวยงามแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะทำการแกะเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ผมแกะกล่องเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ กลัวแกะไม่ถูกนะครับผม ปาดไปเลยกันนะครับ เอาแบบนี้เลยนะกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะดึงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เป็นชายชลเบบีนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็จะมีป้ายแล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับราคาหลักร้อยก็จะอยู่ต้นประมาณนี้นะครับ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมว่าบอนสีชายชลนะครับผมจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นเบบีนะครับผม ต้น ชายชลนะครับถ้าเป็นบอนสีที่ผ่าหัวนะครับผมก็จะมีแบบ สามประเภทด้วยกันนะครับผม อันแรกเลยนะครับผมก็คือ สีไม่ป้ายนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือ ชายชลที่ ป้ายสีแล้วนะครับผม ก็จะแพงขึ้นเป็น ลำดับนะครับ อย่างเช่นชายชลที่ผ่าหัวออกมาแล้วไม่ป้ายสีนะครับผมก็จะเป็นชายชลที่แบบ แม่ค้าก็จะบอกว่า ให้มาลุ้นสีเองนะครับผมคล้ายๆแบบว่าชายชลลุ้นสีนะครับเป็นเบบีนะครับเราก็มาเลี้ยงเองแล้วก็ มาลุ้นสีเองนะครับผมว่าสีของเขาจะออกหรือเปล่านะครับหรือว่าสีของเขาจะป้ายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ประเภทที่สองนะครับ ผมก็เป็นชายชลที่ ป้ายสีตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือซื้อมาปุ๊บป้ายสีเลยนะครับ ผมก็จะเป็นบอนสีที่ราคาแพงนะครับ เป็นชายชลที่ราคาแพงนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมนี่ซื้อมาก็ป้ายสีเลยนะครับ เขาก็จะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับ ผมเขาก็จะมีใบเยอะๆมันก็จะราคาแพงจากหลักร้อยเป็นหลักพันนะครับ ผมจากหลักพันเป็นหลักหมื่นนะครับ ก็ประเภทที่สามนะครับ ผมก็เป็นบอนสีที่ แดงทั้งใบเลยนะครับ ผมก็ที่ที่เรียกกันว่าสิริพรนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีที่ อยู่ในราคาแพงนะครับ แล้วก็ บอนสีที่ แม่ค้าเขียนว่า ลุ้นป้ายสีนะครับ ผมอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ ผมรู้ว่าราคาถูกนะครับ ผมถ้าเรามาเลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าเรามาเลี้ยงแล้วนะครับ ผมบอนสีตอนนั้นกลับไม่ป้ายแดงนะครับ ผมหรือว่า ไม่ป้ายสีแบบนี้นะครับหรือว่าไม่สวยนะครับ ผมหรือว่าเป็นสีเขียวล้วนนะครับ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าให้แม่ค้านะครับ ผมเพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เป็นบอนสีลุ้นป้ายนะครับ ผมถ้ามันไม่ป้ายเลยนะครับ ผมเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าให้แม่ค้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็จะสั่งมาจากช่องของพี่กรมนะครับเพื่อนๆครับ ผมคนไหนที่อยากได้บอนสีชายชลนะครับ ผมก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ไปที่ช่องของ นายกรม Channel นะครับ ที่เขาก็จะเขียนเบอร์โทรติดไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะครับ บ้านก็อยู่ใกล้ถนนหน่อยนะครับเพื่อนๆคือเสียงดังมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ผมว่าชายชลที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ผม จะสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ก็มีต้นสวยๆเยอะนะครับ ผมของพี่กรมก็อยู่ในราคาหลักพันนะครับ ผมแต่ของผมเอ่อก็มีหลักร้อยก็มีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆคนไหนชอบแบบไหนนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะอบต่อนะครับ ผมเอาไว้เลี้ยงเขาอยู่ในตู้อบนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผม ก็จะมีแต้มแดงแล้วนะครับ ผมแล้วก็มีลุ้นอีกหนึ่งหลอดนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับกำลังโผล่ออกมาหนึ่งหลอดนะครับ ผม และอีกหลอดก็เห็นสีแดงแวบๆแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ว้าวเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ผมว่าชายชลต้นนี้เวลาโตแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับ หรือว่าผมจะเลี้ยงเขารอดหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ ผมน่าจะยากอยู่เนาะนะครับ ผมก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับ ผมว่าผมจะมีวิธีการเลี้ยงแบบไหนนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ก็มีอีกหนึ่งหลอดแล้วนะครับ ผมก็เห็นสีแดงๆแวบๆนะครับ แต่ผมก็ต้องเอากระดาษทิชชู่นี่ออกก่อนนะครับ นะครับ ก็จะมีเม็ดปุ๋ยด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะแถมกิ้งกือมาด้วยนะครับตัวหนึ่ง <laughs> โอเคนี่นะครับผม สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดระเบียบหน่อยนะครับผมเอากิ้งกือออกก่อน นี่นะครับก็จะไปซื้อดินใบก้ามปูมาไว้นะครับผม แล้วก็ผสมกับใบมะขามเน่านะครับผมแล้วก็ ซื้อปุ๋ยมาไว้ด้วยนะครับปุ๋ยน่าจะเป็นปุ๋ยแบบเลี้ยงต้นเลี้ยงใบนะครับผมแล้วก็เอาไว้ในตู้อบนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ สวยงามไหมครับแต้มแดงแล้วนะครับผมต้นเล็กนิดเดียวนะครับผมเป็นบอนสีชายชลเบบีนะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับ แต่ต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมมาเลี้ยงต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น ชายชลนะครับผมที่เขาแต้มสีมาเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับแต้มสีแดงมาเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิวบอนสีชายชลนะครับผมที่เราสั่งซื้อมานะครับ คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ